ไงบ้างวันนี้พี่นักข่าวมารอสัมภาษณ์น้องนุ่นเยอะมาก รู้สึกไงบ้างคะ
<chuckles> ดีใจค่ะ แอบตกใจนิดนึง
อืม
<laughs> ค่ะดีใจค่ะ
เออ
ดีใจ
และตอนนี้เนี่ยเรียกว่าวัดแตกไปที่ไหนก็สถานที่แตกหมดเลยเพราะคนไปดูดำดง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
ปลื้มใจค่ะ
ค่ะ
อยากขอบคุณทุกคนเลยแต่กลัวจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าเยอะ
อืม
เยอะมาก <chuckles> ค่ะ
อ่า
เล่าความดังให้ฟังหน่อยตอนนี้คือแบบ fever มาก
fever สุด
กับลิเก
คือจริงๆอ่ะหนูไม่ได้คิดเอาไว้ว่าจะขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้เล่นมาตั้งนานแล้ว
ๆอ่า
แล้วเพิ่งจะมามีชื่อหรือเป็นกระแสช่วงนี้มากๆหนักๆค่ะ
จริงๆ ถ้าพูดถึงในเรื่องของศิลปะลิเกอย่างบ้านเราพ่อแม่เราก็เป็นลิเกหมดแล้ววันนี้ทุกคนหันมาชื่นชอบลิเกเพราะเราเลย
อืม
เรารู้สึกยังไงดีกว่า
เออปลื้มใจมากนะคะ ดีใจมากๆเลย คือ ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะเป็นเพราะเราอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเพราะเราที่ทำให้คนกลับมาดูลิเกอะไรเงี้ย
อย่างแม่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้คือลิเก
แต่
fever เพราะว่าบทดำดงของน้องนุ่นเลย
<chuckles> รู้แล้วค่ะ เริ่มรู้แล้ว
อืม
<chuckles>
ได้บอกกับที่บ้านยังไงบ้างคะว่าตอนนี้กระแสนุ่นมาแรงมาก
แม่ค่ะ แม่มากกว่าที่แม่จะรู้ก่อนเลยว่าโอ้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่น้องนุ่นก็คือเล่นโซเชียล
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้เหมือนเลื่อน
ใช่ใช่
feed ไปก็เจอใน TikTok ในทุกแพลตฟอร์มของออนไลน์จะเจอเราหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราจะต้องแบบว่ามีการปรับรูปแบบการเล่นอะไรเพิ่มเติม ในบนเวทีบ้างอะไรเงี้ย
บางพยายามจะไม่ให้จำเจในทุกๆวันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเล่นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะไม่ให้แบบว่าจำเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนสำเนียงไปเรื่อยๆค่ะ
ถามความรู้สึกของตัวเองดีกว่าเพราะหลังจากที่รู้ว่ามันเป็นกระแส fever อะตัวเองรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตกใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าตื่นมาก็โอ้คน cover เสียง อันนั้นเป็นจุดเริ่มเลยเป็นคน
อืม
cover เสียง แล้วก็มีช่องที่เขาเอาไปลงค่ะ เป็น detail แบบเอาไปลงนิดนึง แล้วเรารู้สึกว่า อ๋อ มันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วอย่างเจ้าของแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์พยายามติดต่อเพื่อให้เราเป็นพรีเซนเตอ
ติดต่อมาเพื่อจะให้ไปรับรีวิวอะไรเงี้ย
ร์
ใช่ค่ะ
เยอะมากอย่างนี้ผู้จัดการพี่สาวเป็นคนเขาเรียกว่า recheck ก่อนใช่ไหมอย่างเงี้ย
คิวเรียงคิวยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ดูคิวให้ค่ะ
อย่างนี้มี rate ค่าตัวจากเราต่างจากลิเกไหมเอออยากรู้อะไรเงี้ย
อ๋อ rate ค่าตัว
rate การรีวิวหรือรับสินค้าอะไรเงี้ย
ต่างค่ะ ต่าง
บอก
จริงๆตอนนี้ก็คือค่าตัวปันไป7 หลักแล้วในแต่ละแบรนด์
เออยังไงเอ่ย
เป็นพรีเซนเตอร์ไปกี่แบรนด์แล้วคะน้องนุ่นตอนนี้ความฮอตอย่างเงี้ย
ตอนนี้เป็น2แล้วค่ะ
ตอนนี้เซ็นไป2แบรนด์แล้ว
2เป็นไป2 แบรนด์แล้ว
เห็นบอกว่ามีรอจ่อฝาอีก10แบรนด์เลยใช่ไหมคะ
ประมาณค่ะ ประมาณนั้น <chuckles>
แต่ว่าในทุกแบรนด์นุ่นต้องลองก่อน
ต้องลองก่อนค่ะ ต้องลองก่อนทุกแบรนด์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่เหมือนล่าสุดมีคลิปแบบเป็นไวรัลออกมาบอกว่าเราตกใจทึ่งกับเงินที่แม่น้ำหนึ่งเอามาให้หลังเวที
ใช่ค่ะ
เอาเงินหล่นทับเงินหล่นทับ
เป็นเงินเลยครับเป็นยังไงบ้างคะ
เอาเงินหล่นทับเลย
ตกใจค่ะ ตกใจ เพราะว่า เป็นช่อที่ใหญ่มากแล้วเสียการทรงตัวนิดนึง
ค่ะ
ค่ะมันก็เลยกลายเป็นมุกขึ้นมาเลย
เหมือนที่มือก็ยังมีอีกแบบเป็นปึกๆอ่ะนั่นคืออะไรคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็คือรวมด้วยเป็น
รวมด้วยเลยค่ะใช่
อะไร
อันนั้นแค่ตกใจเงินหล่นทับเห็นแม่น้ำหนึ่งเปรยเบาๆว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดใหญ่กับ FC น้องนุ่น
มีอีก
เขาบอกว่าเขาจะมาแต่หนูไม่เคยรู้เลยว่าทุกครั้งที่เขามาจะมีอะไร
อืม อ
เออื
ม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นน้องแบงค์เขาบอกว่านุ่นรับงานแบบเยอะมากจนแบบพักผ่อนน้อย
เป็นห่วงสุขภาพ
เรื่องสุขภาพยังไงบ้าง
เออใช่ค่ะใช่ตอนนี้แน่นค่ะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
เอาเวลาไหนนอนคะลูก
ก็นอนบนรถเอาค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร
เออ
วันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมงคะ
3-4 ชั่วโมงได้อยู่
ค่ะเอาวันก่อนที่พี่สัมภาษณ์น้องนุ่นไปกระแสอุ๋งอิงกับดำดงเนี่ยมัน fever แบบโคตรทวีคูณเลยตอนนี้เนี่ยยังอยากแบบคือจะมีโอกาสได้เจอเร็วๆนี้ไหมหรือว่าทางฝั่งหมอลำจะแบบติดต่อให้น้องนุ่นไปเจอน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไหมอะไรอย่างเงี้ย
คาดว่ามีโอกาสค่ะ
แต่ว่าผู้ใหญ่ยังไม่ได้มาบอกอะไรถูกไหมคะ
เพราะว่า ยังค่ะแต่ว่ายังมีเพจของน้องที่มาสัมภาษณ์อยู่ว่าแบบน่าจะมีโอกาสได้กลับ
เอาเป็นเพจเป็น FC ของน้องอุ๋งอิงใช่ไหมคะที่มาหาน้องนุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเจออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจะพูดกับเขาอะไรก่อนไหมคะ
โอ้ก็ต้องชื่นชอบน้องเหมือนกันค่ะติดตามน้องเหมือนกันค่ะแล้ว
จริงๆศิลปะลิเกที่เราร้องกับหมอลำมันมีความแตกต่างกันไหมคะถ้าวันหนึ่งต้องเจอกันแล้วคนหนึ่งร้องหมอลำคนหนึ่งร้องลิเก
ก็เราลิเก
แตกต่างกันค่ะ
เราร้องหมอลำได้ไหม
ไม่ได้
อ่า แต่ดูได้ชอบดู
ดูได้ค่ะดูได้ดูได้
น้องนุ่นนะวันนี้เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆค่ะดีมากเป็นหลายๆระดับเลย2-3ระดับเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ แต่การเปลี่ยนไปของเราแบบว่าพวกบรรดาแฟนคลับพวกแม่ยกลิเกก็ยังเข้าถึงได้เหมือนเดิม
เข้าถึงเหมือนเดิมค่ะเป็นเหมือนเดิม
จริงๆนุ่นวางตัวยังไงเพราะว่าในโซเชียลมันเป็นเหมือนดาบสองคม
อ่ะสังคม
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ดีๆหรือว่าบางคอมเมนต์ที่มันรู้สึกว่า
บั่นทอน
มันบั่นทอนมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
บั่นทอน ก็ รับได้ต้องรับ คำติแล้วก็คำชมค่ะ
ไม่แล้วอย่างเราเลือกตอบทุกคนไหมดีกว่า
ก็ ไม่ตอบทุกคนค่ะ
อืม
ตอบไม่ไหว
ก็ ตอบไม่ไหวค่ะก็ มีคนรักก็ต้องมีคน ไม่ชอบมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างตารางที่ออกมาใน TikTok ที่ล่อนตามโซเชียลเลยคือตอนนี้เต็มไปถึงปีหน้าแล้วอันนี้คือจริงใช่ไหม
จริงค่ะจริง
เออ
ค่ะ
เป็นดำดงกี่วัน
เป็น เป็นเรากี่วันนาทีดีกว่าเออ
เป็นดำดงกี่วัน 365วันเป็นกี่วัน
ไปกี่วัน
น่าจะโอ้น่าจะเกือบทั้งปี
อื
นะ
รู้สึกน้อยใจไหมที่คนจำเราในบท
ม
ในบทในลุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
นางเอกไม่ได้
ไม่น้อยใจค่ะเพราะว่าจริงๆอยากขอบคุณตัวละครดำดงมากกว่า
อืม
ค่ะดำดงอยากขอบคุณตัวละครตัวนี้มากกว่าที่ทำให้คนเข้ามารู้จักนุ่นเนตร ได้ผ่านตัวละครตัวนี้มาค่ะ
จะให้กลับไปเล่นบทสวยเรายังเป็นตัวเองอยู่
เดี๋ยว
เหมือนเดิมค่ะได้เหมือนเดิม
ไหม
แต่เหมือนมีคลิปแบบมันออกมาบางทีเราก็แบบแต่งสวยแล้วอะแต่ก็เขายังอยากดูในบทสวยแต่เป็นแบบดำดงอย่างเงี้ยก็ยังเราก็ยังเล่นได้ด้วย
เออ ดำดง
เล่นได้ค่ะ
เออ
ได้ได้
มีคน
พี่แบงค์เขาบอกกับเรายังไงบ้างคะวิธีการรับมือความดังที่เข้ามาแบบกระทันหัน
ก็จะบอกว่า อดทนนะอะไรอย่างเงี้ยอดทนนะก็อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็จะเป็นดำเนินไปในทางที่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็
เขาได้สอนการวางตัวไหมเพราะว่าเขาก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วเหมือนกัน จุดความดังมากๆอะไรอย่างเงี้ย
บอกอยู่ค่ะบอกอยู่ว่าควรจะอย่างนี้หน่อยอย่างนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องนุ่นวันก่อนไปออกรายการกับน้องแบงค์แล้วก็พูดว่ามูอะไรปังภายในข้ามคืนเขาบอกว่ามีความเชื่อในเรื่องพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
พญานาคอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
ที่เราจากพ่อแก่ยังไงแล้วเราไหว้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บ้างคะ
ก็มีความเชื่ออยู่แล้วในใจค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไป แบบศรราม
ค่ะแต่ถ้ามีโอกาสก็จะไป
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่ปกติเราก็มูพ่อแก่ไหว้พ่อแก่อยู่แล้ว
หมูพ่อแก่ไว้ค่ะใช่
ค่ะ
น้องน้องนุ่นนะวันนี้เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนไปแล้วเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าเราก็ค่อนข้างมีกำลังทรัพย์มากขึ้นอยากจะได้บ้านได้รถหรืออะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ ปิดหนี้ให้แม่ค่ะ
อืม
ขอปิดหนี้ให้แม่ก่อนเลยอันดับ
ค่ะ
ใกล้ละมาปิดละมา
แรก ปิด <laughs> บ้านปิดบ้านก่อนจะมา
อาเอาปิดบ้าน
นี่ก็ปิดแล้วใช่ไหม
ยังค่ะยังเดี๋ยวก่อน <laughs>
อา
เห็นบอกว่าพวงมาลัยที่กองไว้ที่ยังไม่ได้นับเนี่ยปิดบ้านได้เลย
โอ้ยยังค่ะยังเดี๋ยวก่อน
อืม
<laughs> ยังอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
อาปิดบ้านแล้วปิดบ้านให้แม่แล้วกับตัวเราเองล่ะคะอยากได้อะไรบ้าง
อยากจะปลูกให้แม่ใหม่อีกสักหลัง
อื ม
คือมีแผนไว้แล้ว
มีแพลนค่ะ
เร็วๆนี้ไหมคะ
ก็ถ้าเร็วๆได้ก็ดีค่ะ <laughs>
เคยพูดกับแม่ไปว่าวันที่ย้อนไปที่โคราชที่เรานอนหน้าห้องกับวันนี้ชีวิตมันหน้ามือกับหลังมือเลย
มันเปลี่ยนไปเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเร็วค่ะ
มันพลิกผัน เคยคุยกับแม่ไหมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
คุยกับแม่ค่ะก็บอกว่าแม่หนูทำได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้แล้วนะแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แม่ก็ เขาเป็นคนพูดไม่เก่งอยู่แล้วแม่อะเขาก็บอกเออดีแล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นดาราแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวมีผู้จัดเตรียมจ่อคิวละครอะไรด้วย
เตรียมต่อละครอะไรอย่างเงี้ยลงให้ ต้องสกรีนบทกันไหมคะหรือว่าเราเล่นได้ทุกบทยังไงเอ่ย
เล่นได้ค่ะเล่นได้เล่น
ดำดงนี่แหละ
<laughs>
ตอนนี้เป็นแบบลิเกยุคใหม่ทุกคนหลังเวทีก็จะไลฟ์สดใน TikTok ทุกคนเลยเป็นข้อบังคับของเจ้าของวงหรือเปล่า
ค่ะใช่ ไม่ค่ะ
หรือไลฟ์กันเอง
ไลฟ์กันเองค่ะอยากพูดคุยกับพี่ๆแฟนคลับที่เขาไม่ได้มีโอกาสได้มาหน้าเวทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ใช้เวลานี้คุยกับเขา
เกือบทุกคนเลยที่แบบ
ใช่ค่ะใช่
ไลฟ์ TikTok กัน
ใช่ค่ะ
จริงๆพอดำดงฟีเวอร์ไม่ได้ fever คนเดียวไงน้องๆในวงอย่างแก๊งอะไรนะ
ก็เริ่มดังกันมาหมดเลยตัวเล็กๆหลานๆอะไร
แก๊งเด็ก
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจค่ะดีใจ ดีใจ
น้องนุ่นอยากจะบอกอะไรกับแม่ยกหรืออยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับทุกๆคนบ้างที่เรามีวันนี้อะค่ะ
มันค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆแม่ๆ FC ทั้งในโซเชียลแล้วก็ด้านหน้าเวทีค่ะ ขอบคุณที่พี่ๆเขาเป็นกระบอกเสียงอย่างดีถ้าหากว่าไม่มีพี่ๆทุกๆคนเป็นกระบอกเสียงก็จะไม่ได้มี ดำดงหรือนุ่นเนตรในวันนี้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ๆเริ่มชินหรือยังคะถ้ามีสื่อมาสัมภาษณ์อย่างนี้บ่อยๆ
ชินค่ะจะชินแล้ว
เออ
นุ่น
และ
เตรียมพร้อมเป็นดารา
อยากให้
เอ
100%
<laughs>
อ
ขอบคุณแบบเป็นภาษาลิเกคำหนึ่งสั้นๆได้ไหมสั้นๆ
ภาษาลิเก
หรือว่าร้องเพลงที่เราแบบว่าติดหู
เป็นดำดงก็ได้เออ
ที่โดนแบบคนเป็นไวรัล
วลีนี่ฮิตเลย
รวยอยู่แล้ว หนูไหว
หนูไหวอยู่เลย อยากขอก็ขอเหอะ มาเลย มาเหอะ อันนี้ค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับหัวหน้าคณะเราบ้างศรรามน้ำเพชร
ขอบคุณอีกหลาย ๆ ครั้งค่ะ ที่ให้โอกาสค่ะ ให้โอกาสเราแล้วก็ ขอบคุณเวทีศรรามน้ำเพชร ขอบคุณลุงมนรักป้าดวงแก้วศรรามแล้วก็พี่น้ำเพชรค่ะ แล้วก็พี่ๆน้องๆข้างบนทุกคนเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ ให้แบบว่าให้ความอบอุ่นค่ะ ก็ขอบคุณที่ให้ตรงนี้ให้โอกาสค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ